วันนี้มีรถ MINI COOPER ตากลมสไตล์น่ารักน่ารักสีดำนะฮะ และคันนี้นะมีหลังคาแก้ว panoramic sunroof ด้วยครับ ไม่ได้รีวิวรถแบรนด์ยุโรปนานเลยนะฮะทุกคน แล้ววันนี้นะผมได้กลับมาอีกแล้วได้รีวิวรถ MINI COOPER นะฮะตัว 1.6 R60 Countryman นะฮะเป็นตัว ALL4 ขับ 4 นั่นเอง เอาง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ นั่นเองนะฮะแต่ก่อนเนี่ยผมคิดเลยนะว่ารถมินิเนี่ยจะเป็นรถทรงที่เล็ก แต่ผมได้เข้าสู่วงการรีวิวรถมือ 2 มาเนี่ยทำให้ผมรู้เลยว่าตัวรถมินิเนี่ยมันใหญ่กว่าที่คิดนะฮะแต่มันมีความน่ารักและมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากรถรุ่นอื่นอย่างชัดเจน ตัวนี้นะรถปี 2011 ใช้ไมล์มาแล้วทั้งหมด 80,000 กิโลเมตรนะฮะเข้าสู่ปีที่ 12 แล้วนั่นเองทุกคนเข้าสู่ปีที่ 12 นะฮะก็ตัวไมล์ก็ถือว่าไม่ได้ใช้เยอะมากนะ ถ้าเทียบเป็นรายปีเนี่ยทุกคนลองหารดูแล้วกันไม่ถึงหมื่นโลเลยนะคันนี้ แล้วก็ตัวรถเนี่ย ถามว่ามันมีสภาพการใช้งานมาไหมเป็นเรื่องปกติทุกคนเพราะรถมันเข้าสู่ปีที่ 12 เนาะแล้วก็ตัวออปชันต่างๆเนี่ยก็ยังดีอยู่ แล้วก็panoramic sunroof อะไรทุกอย่างเนี่ยยังดีอยู่แน่นอนนะฮะคันนี้นะผมขอขายที่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก758,000 บาทเท่านั้นนะ ถ้าใครสนใจรถแบรนด์ยุโรปอย่าง MINI COOPER อยากได้รถอย่าง MINI COOPER ไปใช้นะทักเข้ามาที่เพจของเรา Facebook KB Auto ขายโดยจมือ2นะฮะคัดรถคุณภาพนั่นเองนะครับ แพลตฟอร์มของเราจะมี Facebook YouTube Line แอดนะ Line แอดนะครับ เดี๋ยวขอขึ้น QR code ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ และเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาดูสภาพตัวรถมินิกันนะว่า น่ารักแค่ไหน มาฮะเดี๋ยววันนี้นะผมจะพาไปดูรอบคันของเจ้าตัวมินิสีดำคันนี้กันเลย ตัว Countryman นะฮะไปดูกันครับ นี่เลยไฟด้านซ้ายสะอาดขาวนะฮะรอยสะเก็ดเม็ดหินอะไรเนี่ยน้อยมาก ไฟด้านหน้านะฮะออกน้ำตาลหน่อยตัวนี้เนี่ยเหมือนเป็น ฟิล์มกรองแสงไว้ไหมเนี่ยมันเป็นสีออกน้ำตาลนะฮะกระจังหน้าโลโก้มินิพร้อมสติกเกอร์สีขาวอยู่ด้านบนฝากระโปรงนี่นะฮะโลโก้มินินะฮะตรงนี้จะมีรอยคราบเด็กน้อยนี่เลยเอกลักษณ์ของมินินะ ตัวไฟด้านหน้าใหญ่มากดูขาวสะอาดนะฮะถึงว่ารถจะใช้มาเยอะแล้วก็เถอะ และด้านล่างนะครับนี่ให้ดูด้านหน้าทั้งหมดนะฮะนี่เลย ไฟตัดหมอกนะฮะไฟด้านหน้านะฮะเนี่ยสีพวกพลาสติกด้านบนตรงเนี้ย ถ้าเทียบกับสีตัวรถเนี่ย อาจจะเห็นได้ชัดว่าแบบมีรอยแดดกัดรอยฝุ่นนิดหน่อยนะฮะตัวล้อนะของมินิเนี่ยจะเป็นนี่เลยสีดำ ออกดำเทานะฮะดู แล้วมีโลโก้มินิตัวยางคันนี้นะเป็น R18 นั่นเองนะฮะด้านแก้มด้านข้างนะครับนี่เลยไฟเลี้ยว โลโก้ S นะฮะกระจกนะฮะด้านขวานะครับนี่เลยอันนี้รอยฝุ่นเราปัดออกก่อนรอยสะเก็ดเม็ดหินเนี่ยน้อยมากนะฮะแต่ว่านี่เลยที่เห็นความต่างคือเนี่ย ขอบตรงนี้เนี่ยจะเป็นรอยแดดกัดนะฮะ มือจับเป็น keyless นะฮะถือกุญแจกดปุ่มกดล็อกเข้าไปได้เลยนะฮะเดี๋ยวตัวนี้เป็นโครเมียมตัวนี้ไม่มีฟิล์มกันรอยนะนี่นะครับ ดูล้อแม็กด้านหลังด้านขวานะฮะ ถือว่าดีอยู่นะดูดิคือดูรีวิวของผมเนี่ยบางทีผมไม่ได้รีวิวตรงสวยๆอย่างเดียวนะผมก็จิ้มเลยตรงไหนมีรอยอะไรนะฮะไฟเลี้ยวด้านหลังนะฮะใสๆโครเมียมครอบครับ สำหรับใครที่ไม่เคยใช้มินินะครับเอ้ยฝาท้ายเปิดยังไงนะเราไปตรงนี้เลยโลโก้นะฮะกดเข้าไป แล้วดึง นี่นะครับ พื้นที่นะฮะมีในระดับหนึ่งเลยนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากอ่ะเก็บของได้ในระดับหนึ่งนะครับทุกคนนี่ ด้านในถือว่า clean สะอาดสะอาดตัวด้านบนนี่ก็จะเป็นพวกเชือกนะ ขอบนอกเนี่ยจะเป็นโครเมียม ด้านในเนี่ยจะเป็นสีเทาดำเนี่ยขอบนอกเนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหม กันสาดนะฮะสีแบบ สีไปแล้วเนี่ยสภาพเนี่ย หลังคาแก้ว panoramic sunroof นะลืมปิดเดี๋ยวผมปิด นี่ให้ดูอย่างนี้ก่อน นี่นะฮะไฟเลี้ยวนะฮะตัวโลโก้ S นะฮะแล้วก็ เนี่ยรอยเห็นไหมมันเป็นเหมือนแบบ รอยที่แบบผ่านการโดนแดดกัดมานะฮะทุกคนล้อแม็กด้านหน้าด้านซ้ายนะครับนี่เลยล้อสุดท้ายแล้วนะฮะนี่จะมีรอยนี้เล็กน้อยผ่านการใช้งานมาทุกคน นี่นะเป็นสภาพของเจ้าตัวรถมินินะทุกคนมันก็มีสไตล์เป็นของตัวเองนะมีข้อดีมีข้อเสียเป็นเรื่องปกตินะฮะยังไงก็ผมขอฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในตัวรถมินิด้านในทุกคนคิดว่าเวลานั่งเรารู้สึกยังไง คือมันดูกลมไปหมดดีไซน์มันกลมน่ารักไปหมดเลยเนี่ยตัวจอก็เป็นกลมแล้วก็มีเป็นเลขไมล์ขึ้นให้ดูตรงนี้ซึ่งเลขไมล์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแค่แบบเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเลขไมล์ความเร็วก็จะเป็นตั้งแต่ไล่ตั้งแต่0ยันแบบ160นะฮะแต่เราขับไม่ถึงหรอกทุกคนไฟฉุกเฉินก็จะน่ารักกลมๆสไตล์มินิตรงนี้ แอร์กลมๆนะฮะดีไซน์เรียบๆสีดำด้านในนะฮะ MINI COOPER คันนี้นะครับแต่ว่าตัวเทคตัวฟอนต์อะไรเนี่ยจะมีสีออกส้มๆนั่นเองนะฮะซึ่งเวลาเราบังคับ เนี่ยเราเลือกคลื่นวิทยุเนี่ยเราปรับตรง control center ตรงกลางได้หมุนเอานะฮะ touch screen ไม่ได้นะคันนี้ ตรงนี้เลยพัดลมแอร์ ปรับความเย็นของพัดลมแอร์ปรับตรงนี้ด้านซ้ายด้านล่างนะครับองศานะปรับทางขวานั่นเองนะครับก็จะเปลี่ยนตัวเลขนะฮะ ด้านล่างวางน้ำได้2แก้วนั่นเองนะฮะแล้วปุ่ม home กดตรงนี้นะฮะตัวนี้เบรกมือ กดดึงมาแบบดึงเข้าตัวนะแล้วเวลาไม่ใช้ก็กดลงพวงมาลัยนะฮะเป็นแบบ multifunction นะฮะแล้วก็ ตรง paddle shift เนี่ยจะเป็นสีดำซึ่งผมก็ว่า paddle shift มันก็น่ารักดีตัวเบาะก็ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังดำล้วนแล้วก็มีรอยคราบเล็กน้อยรอยฝุ่นนิดหน่อยไม่เยอะมาก แต่ว่ารอยเหี่ยวด้านข้างก็ถือว่ายังดีนะถือแบบ มันแบบยังไม่ได้เก่าแบบเท่ารถ12 ปีจริงๆอ่ะโหถือว่าเจ้าของเก่าผมว่าคิดว่าน่าจะยังใช้งานมาไม่เยอะเท่าไหร่ในส่วนของกล้องถอยหลังนะฮะเราไม่มีคันนี้มินิแต่ว่าเรามี parking sensor หลังให้ซึ่งเวลาเราถอยเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับเกจน้ำมันเนี่ยเราก็ดูตรงจอนี้ได้เลยนะซึ่งโอเคปกติถ้ารถรุ่นทั่วไปเนี่ยเราจะดูทางขวาเนาะแต่ตรงนี้เนี่ยเรามาดูตรงจอตรงนี้ทั้งหมดได้เลยนะครับผมจำได้ว่าพื้นที่ด้านหลังของตัว มินิเนี่ยบางทีมันก็จะแคบ นะฮะแต่พอ ไปเทียบกับบางรุ่นผมก็รู้สึกว่าเนี่ยพื้นที่สำหรับแบบนี้คือพื้นที่ปกติแล้วมีพื้นที่ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยดูช่วงขาเห็นไหมแล้วก็ด้านบนเนี่ยคือถ้าเรานั่งอย่างนี้ ด้านบนก็เหลืออีกเยอะอยู่แล้วนะฮะแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมลืม test เลยคันนี้เนี่ยมันมีหลังคาแก้ว panoramic sunroof นะเดี๋ยวเรา test ให้ดู กดทีเดียวนะฮะนี่เลย ดูนะ ก็คือสรุปอะจริงๆอะคือมัน ด้านหน้าเท่านั้นนะทุกคนตรงนี้เนี่ยก็คือทำได้แค่ดันออกไปแล้วก็เปิดสูดอากาศเท่านั้นนั่นเองนะครับตัวเบาะด้านหลังเนี่ย ดีเลยเนี่ยคือดูเนี่ยโอ้โหคือใหม่ เบาะดูใหม่ว่ะแปลก รถที่เข้าสู่ปีที่12เนี่ยคือเบาะเนี่ยดูใหม่นะแต่สิ่งที่เห็นเลยรู้สึกว่ามันเป็นรถใช้งานมาแน่นอนจะเป็นด้านข้าง เนี่ยพวกด้านข้างเนี่ยจะเป็นรอยแบบรอยขีดข่วนเนี่ยที่เราจะเห็นเนี่ยด้านข้าง ตัวเบาะไม่ยับไม่เยิน ไม่ขาด นะฮะแต่ว่าตัวดีไซน์ด้านข้างหรือเขาเรียก หนังตัวอะไรพวกนี้ด้านข้างเนี่ยตรงนี้จะมีพวกรอยที่เห็นการใช้งานนั่นเองนะฮะก็แลกกันไปนะสำหรับรถที่เข้าสู่ปีที่12แล้วแต่ตัวเบาะไม่ยับผมคิดว่ามันไม่มีปัญหาในการขับรถแน่นอนซึ่ง detail แต่ละอย่างมันก็จะมี detail ของมันไปนั่นเองนะครับทุกคนยังไงนะถ้าใครสนใจตัวรถมินินะฮะผมฝากไว้ด้วยแล้วกันก็รีวิวให้คร่าวๆนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com